สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม CONFINED นะครับ ที่แปลเป็นไทยว่าถูกคุมขังนั่นเองนะครับ เราถูกคุมขังอยู่ในที่ที่แบบเป็นเหมือนจะเป็นชั้นใต้ดินนะครับ เหมือนเป็นคุกใต้ดินอะไรเงี้ย แล้วในช่วงที่แบบ เราก็ต้องหาทางออกนั่นแหละ แล้วเราในจังหวะที่แบบเราหาทางออก เราก็ได้ยินเสียงแบบว่ามีคนอ่ะอยู่กับเราด้วยนะครับ ซึ่งถ้าให้ผมเดา ก็น่าจะเป็นคนที่จับเรามานั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับว่ามันจับเรามาทำไม แล้วผมจะสามารถหาทางออกได้ไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเกมกันนะครับ อันนี้เป็นเสียงเหมือนเทปวิดีโอนะ ขึ้นว่า tracking อยู่ หรือว่าเรากำลังดูวิดีโออยู่ครับ นี่ครับมาแล้ว อ๋อ ฝนตกเหรอ เฮ้ย เหมือนเราจะอยู่ที่ป่านะครับ เห็นต้นไม้แล้วก็มีพระจันทร์ และฝนกำลังตกเหี้ย ฝนกำลังตกอยู่ด้วย โอเค เอาจริงบรรยากาศมันก็นอนสบายอยู่แล้วนะ มักตื่นมาก็ได้ ในถังขยะมีเลขสองนะครับ ขีดเป็นตัวสีแดงอยู่ นี่นะครับเราอยู่ในคุกเลย มีช่องระบายอากาศตรงนี้ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ไหมนะครับ ที่มีให้เราเก็บเทปนะครับ ซึ่งก็คงจะให้ดูในอันนี้หรือเปล่า โหฟ้าร้องอย่างดัง ไปดูดิว่า มันต้องการให้เราดูอะไรวะ คืออะไร อ๋อกดเพย์ก่อน อันนี้เหมือนมันจะบอกประมาณว่าเป็น ปุ่มกดถูกซ่อนไว้นะครับ ทั่วทั้งห้องนี้แล้วก็ ให้เรามองหาเลขสองก่อน แล้วมันจะอยู่ในแบบเรียกว่าอะไรเราจะมองเห็นนะครับ ถ้าเราเจอเลขสองอะไรเงี้ยมึง ฝนก็ตกไม่หยุด มึงมีเวลาสามนาที อ๋อนึกว่าอะไร มึงสอนมึงสอนวิธีออกที่นี่นี่เอง เอ่อ เป็นกระดาษนะครับ เขียนว่า floor wall bucket แล้วก็บอกพื้น กำแพง แล้วก็ถังน้ำปะ ถ้าผมเข้าใจผิด bucket ถังน้ำนะครับ แล้วก็กล่อง มันใบ้เหรอ เริ่มจากถังน้ำเนี่ยอันนี้ป่ะวะ ถ้าถังน้ำเราเจอแล้วนะ ถังน้ำเป็นเลขสองนะครับ แล้วก็อะไรอะ ลืมแล้วนะ พื้น กำแพง แล้วก็กล่อง พื้น กำแพง แล้วก็กล่อง คุณเขียนที่ว่าอะไร อ๋อ เป็น รหัส แล้วก็เสียงวิทยุจาก อันนี้นะครับ มีตู้เซฟด้วย อุ๊ย อ้าว กลายเป็นกดเปิดประตูซะงั้น แต่กินพิซซ่าซะหน่อย มันก็ยังเอาอาหารมาให้เรานะครับ ซึ่ง ก็ยังใจดีอยู่ อะไรครับเนี่ยแดงๆอ่ะ ผมหยิบไม่ได้นะครับคุณผู้ชม คืออะไรวะ มีไฟอันนึงแล้วก็เป็นโอ้โห กลิ่นนี่คือแบบตีเข้าจมูก อุ้ยมีรอยเลือดที่ลากไปนะครับ อ้าวไม่หยุดแค่ตรงนี้วะหรือว่าจะไม่ใช่เลือดเรา โอเคกดหน่อยก็ดี เฮ้ยมีอะไรอ่ะ เฮ้ยกดโถส้วมมาได้นี่มาครับคุณผู้ชมสกรูไดเวอร์ ไขควง อุ้ยไอ้เหี้ย อุ้ยหลอดไฟแตก ชิบหายละยังไม่ทำเลยเลย ไขได้ไหม ผมว่ามันน่าจะไขตามรูน็อตได้นะ อันนี้เสาเป็นน่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบน้ำอะไรสักอย่างอ๋อนี่ไง ให้เราไขอันนี้ก่อน ไขไปรวดเร็ว แล้วก็ได้ ชะแลงนะครับแล้วก็เป็นเลขหนึ่งตรงนี้ด้วยหนึ่งสอง ทำไมมันให้เราเห็นสองก่อนวะถ้าสองมัน ถ้าสองมันไม่มีของอะไรนะ อุ้ย เฮ้ย โอ้โห มีทางลับลงไปครับคุณผู้ชม เลขสี่นะครับ อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ยศพคนเหรอ เฮ้ยฉันได้ยินเสียงรถมาแล้วชิบหายแล้วสัตว์แม่งมาแล้วเหรอวะ กูยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย แม่งมาแล้วคุณผู้ชม ไฟแดงมาเลย มือปิดประตูด้วย หนึ่ง เราเอาจริงเราเดาเลยเลยนะเว้ย มากดอะไรกดเลขอ่ะ อุ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งมา อ๋อ หนึ่งสอง สามสี่ ไม่ใช่นะครับ สอง สองหนึ่ง สี่สาม เยี่ยไม่มาเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งมานะประตูไอสัตว์ เลขอะไรวะ อุ้ย กูโดนเหรอสามนาทีกูโดนปะเนี่ยเหี้ย อุ้ยสัตว์ อุ้ยโอ้โห เออ เรียบร้อยโอ้โหสามนาทีจริงๆถ้าสามนาทีคือเสียงรถมาก็คือจบแล้วอะ ต้องวางแผนดีๆว่ะผมเมื่อกี้ผม โตเตะไปได้โอเคเอาใหม่นะครับ แล้วโคก็จะได้สกรูไดเวอร์มาซึ่งหลอดไฟแตกต่อหน้าต่อตาแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะได้ชะแลงมาแล้วเราก็ไป ขุดพื้นนั้น ก็คือเป็นสองหนึ่งสี่นะถ้าเรียงตามลำดับ เนี่ยสี่นะครับ เลขสุดท้ายความจริงเราเดาได้เลยนะเว้ย สองหนึ่งสี่หนึ่ง เอ้า มันครบแล้วปะวะ ชิบหายแล้ว เฮียแล้วยังไม่ได้เลย มันมันเรียงยังไงวะเนี่ย อ๋อโอเค เชี่ยเอ้ย พื้นพื้นคือสี่ กำแพงคือหนึ่ง ถังคือสองสุดท้ายก็คือเลขอะไรก็ได้ก็เป็น กำแพงก็เป็นหนึ่งนะครับหนึ่ง ไอ้ฟอร์มันพื้นนี่หว่าเป็นสี่หนึ่งสองหลังจากนั้นก็มั่วโอเค สี่หนึ่งสองเฮียกูจะโดนไหมเนี่ย สี่หนึ่งสองเหรอสี่หนึ่งสองสาม สี่หนึ่งสองสอง โอเคสี่หนึ่งสองสองเซฟเปิดนะครับได้กุญแจมา นี่ก็เพ่นแลบดีครับ อุ้ย มันจะขึ้นได้แล้วคุณผู้ชม ควรเอาอะไรไปด้วยปะ ไปเลยดีกว่า ทางสะดวกปะวะเย้ ผ่านครับก็คือผมหาเร็วกว่าสามเอ้ยสามารถหาทางออกได้ก่อนสามนาทีทีนี้มันก็เลย มาจับเราไม่ทันนั่นเองนะครับ นี่กูกำลังดูอะไรอยู่เนี่ย คืออะไรกูอยู่บ้านเหรออ๋อเราดูหนังเหรอ
Child. Join us in something revolutionary.
แล้วก็ตัดมาที่กระต่ายนะครับตอน นี้เป็นเวลา
Learn the ways of Kevin Marshall, and he can.
เที่ยง อุ้ย เที่ยงห้าสิบสามเที่ยแล้ว อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดกล้องที่หนึ่ง ไอหมูตัวนั้นนี่ว่า คนแหละแต่ว่าใส่หน้ากากหมูเฉยเรียบร้อยเดี๋ยวนี่ ไปดูเทปมั่วซั่วก็คือมึงก็กลายเป็นว่าไอคนนั้นไปติดต่อเพราะเราหนีไปแล้วไง โอเคครับก็จบแล้วสำหรับเกม CONFINED นะครับเป็นไงบ้างครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัยโชคชัยวับ